สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Saints in Chan นะครับ รายการที่จะพาผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนั้น ไปเยี่ยมชมวัดต่างๆ ในเขตสังฆมณฑลจันทบุรีนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านนางามตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่นี่มีวัดแห่งหนึ่งชื่อว่าวัดนักบุญลอเรนซ์นางามครับ พี่น้องครับชุมชนแห่งความเชื่อที่นี่เริ่มต้นประมาณ 34 ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 1987 มีคริสตชนหลายครอบครัวอพยพมาอยู่ที่นี่จากทางภาคอีสานของประเทศไทย ได้แก่จังหวัดยโสธร จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดร้อยเอ็ด และก็จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ในปีต่อมา ทางสังฆมณฑลจันทบุรีได้มอบหมายให้กับคุณพ่ออันตนทวีอานามวัฒน์ซึ่งขณะนั้นท่าน เป็นหัวหน้างานอภิบาลของคริสตชน ในแขวงสระแก้วแห่งนี้นะครับ คุณพ่อได้มาพบปะกับบรรดาสัตบุรุษที่นี่ และได้ร่วมไม้ร่วมมือกับชาวบ้านที่นี่ ซึ่งรวมทั้งผู้คนจากศาสนาอื่นๆด้วย พวกเขาได้หาไม้ไผ่ มาร่วมกันสร้างวัดชั่วคราว ซึ่งทำด้วยไม้ไผ่แล้วก็หลังคามุงหญ้าแฝก ส่วนม้านั่งนั้นได้ทำจากเปลือกไม้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเคราะห์ร้ายในปีต่อมา พายุอีร่าได้พัดเข้ามาในประเทศไทย ทำให้วัดชั่วคราวแห่งนั้น ได้พังเสียหายทั้งหมด ยกเว้นเพียงแค่ม้านั่งเท่านั้นนะครับที่ยังคงเหลืออยู่ ซึ่ง ม้านั่งที่เหลืออยู่นั้นก็ยังคงใช้ต่อมาอีก 2 ปีด้วยกัน จนกระทั่งสังฆมณฑล ได้อนุญาตให้สร้างวัด แห่งนี้อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งสร้าง เมื่อปี 1991 ด้วยไม้ทั้งหลัง หลังคามุงกระเบื้อง ปัจจุบันวัดนี้มีอายุ 30 ปีได้แล้วนะครับ พี่น้องครับนักบุญลอเรนซ์ท่านเป็นชาวสเปนนะครับ ท่านมาเป็นสังฆานุกรอยู่ที่กรุงโรม เพื่อรับใช้พระสันตะปาปาซิกสตุสที่2ซึ่งต่อมาก็ได้เป็นนักบุญนะครับ ในสมัยนั้นได้มีการเบียดเบียนคริสตชน โดยพระจักรพรรดิวาเลเรียนแห่งอาณาจักรโรมันนะครับ นักบุญลอเรนซ์เป็นหนึ่งในสังฆานุกรทั้ง7องค์นะครับ ที่มีหน้าที่นำอาหารเงินทองและก็ยารักษาโรคต่างๆไปแจกจ่ายให้กับคนยากจน พระจักรพรรดิวาเลเรียนได้จับพระสันตะปาปาซิกสตุสที่2พร้อมกับสังฆานุกรอีก6องค์ไปประหารชีวิต ยกเว้นนักบุญลอเรนซ์นะครับ เพราะว่าพวกเขาทราบว่า นักบุญลอเรนซ์นั้นมีหน้าที่ในการดูแลเงินและทรัพย์สมบัติของพระศาสนาจักร พวกเขาจึงขู่และบังคับให้นักบุญลอเรนซ์นำทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดของพระศาสนาจักรไปมอบให้กับพวกเขา นักบุญลอเรนซ์จึงขอเวลา3วันในการทำหน้าที่รวบรวมเงินทองและทรัพย์สินต่างๆ แต่ปรากฏว่านักบุญลอเรนซ์ได้พาคนยากจน หญิงม่าย เด็กกำพร้า คนโรคเรื้อนหลายพันคนไปมอบให้กับนายอำเภอของกรุงโรม ทำให้พวกเขาไม่พอใจ และในวันที่ 10 สิงหาคม ปีคริสตศักราช 258 พวกเขาได้ทำการประหารชีวิตนักบุญลอเรนซ์โดยการนำตะแกรงเหล็กมาเผาไฟให้ร้อน และนำนักบุญลอเรนซ์ไปผูกติดกับตะแกรงเหล็กนั้นและนำไปเผาไฟต่อ เพื่อให้ท่านนั้นได้เสียชีวิตอย่างช้าๆด้วยความทุกข์ทรมาน นักบุญลอเรนซ์เมื่อเห็นว่าเนื้อของตนเองนั้นได้สุกไปข้างหนึ่งแล้ว จึงได้บอกให้กับเพชฌฆาต ได้โปรดพลิกตัวอีกข้างหนึ่งเพื่อที่จะทำให้เนื้อนั้นได้สุกเหมือนกัน และก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ใบหน้าของนักบุญโลเรนซ์นั้นก็เปล่งประกายรุ่งโรจน์เหมือนกับท่านนั้นได้เห็นพระสิริของพระเจ้า ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ท่านได้เปล่งออกมาว่า ขอให้กรุงโรมหันมานับถือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และขอให้ความเชื่อของคริสตชนนั้นจงแพร่ขยายไปทั่วโลก หลังจากนั้นท่านก็สิ้นใจ นักบุญโลเลนนั้นท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ของสังฆานุกร ของนักเรียนของคนทำเกราะทำลูกอมทำเครื่องตัดและก็ทำเครื่องแก้วนะครับ วันฉลองของท่านนั้นตรงกับวันที่ 10 สิงหาคมของทุกปีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ